สุดท้ายแล้วเป็นยังไงกันนะคะในฝั่งของเพื่อนพระเอกกับเพื่อนนางเอก
เพื่อนเพลงก่อน
ก็ไปก่อนนะ
อ้าวบอกเลยไม่งั้นพวกคุณไม่ได้พูดนะถ้าผมพูดก่อนนะ
โอ้โห
ให้โอกาสเลยให้โอกาส
ให้
ให้โอกาสไง
อ๋อ
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
ผมบอกเลยว่าเข้มข้นทุก อี พี ผมบอกเลยว่าไม่ต้องเข้าใกล้เดี๋ยวโปรเจกต์ให้ฮะ
เออ
บอกเลยว่าพลาดไม่ได้แม้แต่ อี พี เดียวแม้แต่เวอร์ชั่นแบบ ที วี version Director's Cut เองก็แบบต้องดูให้ครบ
ใช่เขาไม่เหมือนกันเลย
ใช่
จริงจริง
ตัดคนละที่ด้วย
ใช่ไม่เหมือนกันคนตัดไม่ได้คุยกัน
ใช้คนละ take ใช่ใช่ไม่ได้คุยกันถูกก็ถูกก็ถูกพูดอีกก็ถูกอีก
เรื่องจริง อันนี้เรื่องจริง
บอกเลยความสนุกนี่แบบมีทุกเม็ดมี Easter egg ด้วย อาจจะมีแบบหนังทรงหนังสือมีแบบเอ้ยซีรีส์หรือโปรเจกต์อะไรแอบแอบซ่อนๆไว้ที่แบบ
ว่าเป็นโปรเจกต์ลับๆไปดูในเวอร์ชัน
โปรเจกต์ลับๆใช่
uncut ว่าจะได้เห็นจริงๆว่ามันเป็นอะไร
ใช่
ซึ่งก็คือถ้าวันนี้ก็จะได้เห็น
ใช่
ค่ะ
บางทีสมมติ
ดูกัน
ถูกต้องครับผม แล้วไม่ใช่แค่นั้นบอกเลยว่าบางทีกินข้าวกินอะไรเงี้ยเหลือในกองก็คือเอาไปซ่อนๆไปก็มีผล
เอ๊ะเดี๋ยวอันนั้นไม่ใช่
บ้าง
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทั้งสองทีมสร้างสีสันในเรื่องยังไงบ้าง
อาทีมนู้นก่อน
เอาทีมนู้นก่อนดีกว่าเดี๋ยว
ถ้าทีมนี้ก็จะเป็นแนว
แนว
แซวแซวเพื่อนเป็นห่วงเพื่อนแซวเค้ก
เป็นตัวชง
มุมมุมเราเมื่อไหร่คือกินกินตลอดเลย
ใช่ ก็จะเน้นกินเน้นเน้นปั่นปั่น
พวกเราก็จะเน้นกินหมูกระทะเนาะ
อ่าใช่
อ่าแล้วก็แบบสืบเรื่องพี่ก้านิดนึงคอยแบบแซวแซว
คอยหยอด
อะไรคอยหยอดแบบกล้ากินเค้กไหมมันยังไงนะอะไรอย่างนี้ค่ะเหมือนแบบตัวแทนคนดูอ่ะ
คอยเป็นห่วงคอย
เอ้ยมันเป็นยังไงนะเรื่องนี้มันเป็นยังไง
อ่า
อันนั้นกินหมูกระทะอันนี้แย่งกินทุกอย่างเลย
ชาบูเฮ้ยแต่เราได้กินชาบูไง
ได้เรากินชาบู
เฮ้ยแต่ถ้าอยากรู้ว่ากินชาบูใน อี พี ไหนลองไป search ต้องกลับไปดูย้อนหลังได้ เพราะว่าเราสามารถดูย้อนหลังได้หลายที่เลยครับผม
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น วี ที วี
อ่ะ
อะไร
อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
วัน
อะไร
ดี
วันดี
เอ เอส เค กากาอุลาล่า
เราไม่ใช่แค่นั้นยังมีอีก
ไม่มีอะไรอีก
วี ที วี
พูดไปแล้วแหมจิมเผาแล้วก็
YouTube มี YouTube
มี YouTube ด้วย
มี อินไฟ
เออซึ่งสมมติว่าใครแบบอยู่ข้างบนนี้สามารถขึ้นแบบไปบินบินแล้วก็ไปดูซีรีส์เราได้
ก็คือถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ดูในแอปต่างๆ เนี่ย ก็ซื้อตั๋วก็ได้
ใช่
ซื้อตั๋วนกแอร์ไปดูได้ค่ะ
ใช่
มาถึง อี พี สุดท้ายแล้วมันจะเข้มข้นขึ้นยังไงบ้างคะ
โอ้ย
โอ้เป็นเป็นบทบทสรุปอะเนาะ
เป็นบทสรุปเลย
ผมบอกเลยว่า
เดี๋ยวมันจะ spoil นะสิ
มีเซอร์ไพรส์เยอะ
พลาดไม่ได้
spoil ไม่ได้ไง
จริงๆ มันมีแบบหลาย ๆ อย่างที่แบบเคลียร์จงเคลียร์ใจอย่างน้อยจะให้ดูว่าสรุปมันจบกัน happy ending ไหมเออหรือว่าแบบคู่คู่ๆอื่น ๆ หรือว่า
เอ้ยมันจะมีคู่ไหนขึ้นมาอีกหรือเปล่า
อาจจะมีสามสี่คู่
เฮ้ยเฮ้ยแต่ต้องไปดูเลย
spoil มาก
แต่รับรองว่า อี พี นี้มีเซอร์ไพรส์เยอะมากๆก็ไม่อยากให้ทุกคนพลาด อี พี นี้แน่นอนครับ
ผมบอกเลยพลาดไม่ได้โดยเฉพาะบีดนเนาะ
ได้เรา
ต้องไปดู
แล้ว
ใช่เหรอ อันนี้ใช่เหรอ
เอาแน่นอนนี่ถ้าถ้าไม่มีพี่ก้าพี่ก้าไม่ติดโควิดขึ้นมาเนี่ยบางทีอาจจะไม่เจอโอเคก็ได้
โปรโมทตัวเอง
พี่ก้าไม่ติดโควิด
ติดโควิดเพราะใคร
ก็แล้วเนี่ย
เสี่ยงเลย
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 คลัสเตอร์บี
คลัสเตอร์บีนั่นเอง
แล้วกล้าจะกินเค้ก
อุ้ย
อุ้ย
กล้าจะกินเค้กไหมคำตอบอยู่ที่ อี พี สุดท้ายนี่แหละครับผม
ใช่
เพราะว่าอี
ค่ะ
พี อื่นๆก็แค่ชิมๆแต่ อี พี นี้อยากรู้ว่า
จะได้ไหม
เข้าไปเลย
จะยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยหรือเค้กกินกล้าไหม
อุ้ย
ไม่ได้เนาะ
ไม่ได้ไม่ได้
หรือกล้าจะกินใครอุ้ย
ไม่มีไม่มี
เอ้ยได้เหรออันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เรื่อยแล้ว
ไม่อยากรู้ถ้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็ต้องไปดูใน อี พีสุดท้าย
ต้อง ดูนะคะ
ซึ่งสามารถรับชมได้นะครับผม ย้อนลงย้อนหลังได้ทุกช่องทางหรือต้องผมขายแล้วขายอีกผมบอกเลย หรือสามารถแบบมาชมวันนี้ก็ได้
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาดูที่นี่ก็ยังไปดูในใน
ช่องทางทีวีได้ซึ่งสามารถรับชมถูกต้อง
ค่ะ ตอนสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ให้ฝากถึงซีรีส์เรื่องนี้หน่อย อี พี สุดท้ายละให้เชิญชวนให้มาดูกันเยอะๆหน่อย
ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับ ใครที่เพิ่งมาทัน อี พี สุดท้ายก็ย้อนกลับไปดู อี พี แรกมาได้ใช่
สมมติ
ดูจากดูจากหลังขึ้นหน้าก็ได้
เออ
ไปห้าสี่สามสองหนึ่งก็ได้
ดู
เก่งขนาดไหนเก่งขนาดไหน
ใช่ใช่
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ ก็ฝากด้วยนะครับผมแฮชแท็กนะของซีรีส์นะคะ ฝากแท็กฝากอะไรงี้ทวิตได้รีได้ทุกช่องทางแท็กพวกผมกันไม่ได้ช่องทางอยากให้แบบ คนได้แบบได้รับชมซีรีส์เยอะๆกันครับผม
ใช่ค่ะ
ฝากแฟนๆด้วยนะครับ